จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1หลักที่2หลักที่3ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก308 308ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก308ต่อไปท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่4จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1หลักที่4หลักที่5ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้าย รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก703 703ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก703รางวัลเลขท้าย3ตัวออกไปครบแล้ว2ครั้งต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัว1ครั้งซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ 2,000 บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 6 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 4 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 4 และหลักที่ 6 ออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว ผู้ที่ยืนประจำหลักหน่วยนะคะ เป็นผู้แทนจากกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย ผู้อำนวยการส่วนการสอบสวนคดีอาญาสำนักการสอบสวนและนิติการ คุณชนะชุ่มช่วง และผู้ที่ยืนประจำหลัก 10นะคะ คุณสุธาสินี ศรีมานศักดิ์ ผู้อำนวยการกลุ่มงานกฎหมายและระเบียบว่าด้วยการพัสดุภาครัฐ และกรมบัญชีกลางค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว รางวัลเลขท้าย 2 ตัว งวดวันที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2568 เลขที่ออก 5 8 5 8 ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้าย 2 ตัว งวดวันที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2568 เลขที่ออก 58 รางวัลเลขหน้า 3 ตัว รางวัลเลขท้าย 3 ตัว พร้อมด้วยรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออกไปครบแล้วค่ะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่ 1 มี 1 รางวัล ซึ่งมีเงินรางวัล 6 ล้านบาท รางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1 จำนวน 2 รางวัล เงินรางวัลรางวัลละ 100,000 บาทค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่ 1 เจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลนะคะเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกัน เมื่อท่านประธานเห็นว่าคละกันดีแล้ว จะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับ ขณะนี้ลูกบอลทั้ง 6 หลักตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการ เมื่อได้ลูกบอลครบทั้ง 6 ลูกแล้ว ท่านประธานจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่า ซึ่งแยกเอาไว้ต่างหาก และเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ การออกรางวัลในวันนี้นะคะเป็นการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล 6 หลักแบบใบและสลากการกุศลจำนวน 78 ชุด ชุดละ 1 ล้านฉบับ สลากกินแบ่งรัฐบาล 6 หลักแบบดิจิทัล 27 ชุด ชุดละ 1 ล้านฉบับ รวมเป็น 105 ล้านฉบับ ราคาฉบับละ 80 บาท และสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลข 3 หลัก ท่านที่ถูกรางวัลนะคะ จะต้องชำระอากรแสตมป์ในอัตรา 1 บาทของเงินรางวัลทุก 200 บาท หรือเศษของ 200 บาท และท่านที่ถูกรางวัลสลากการกุศล จะต้องชำระภาษีหักหน้าที่จ่ายในอัตราร้อยละ 1 บาทของเงินรางวัลค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์คุณกมลภพวีระพละนะคะจะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละ1หลักว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใดเสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลังและนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ในหลักของตนเองค่ะ ท่านประธานเสี่ยงขึ้นมาแล้วนะคะ ได้หมายเลข4กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยคุณสุธาสินีศรีมานศักดิ์ผู้อำนวยการกลุ่มงานกฎหมายและระเบียบว่าด้วยการพัสดุภาครัฐกรมบัญชีกลางจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับแรกค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักร้อยนะคะขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลข2กรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นนะคะคุณชิงชัยชัยนรงค์โลกาประธานบริษัทสการิกิซีซีจำกัดค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหมื่นนะคะขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลข1กรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนนะคะผู้แทนสื่อมวลชนคุณอภิวัฒน์บุญอเนกหรือครูเต้ยนะคะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแสนนะคะขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ได้หมายเลข3กรรมการออกรางวัลประจำหลักพันผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ผู้อำนวยการกลุ่มสำนักตรวจเงินแผ่นดินที่8คุณนวลใยสุนันท์ยืนยงนะคะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันนะคะขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลข6กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยเป็นผู้แทนจากกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยผู้อำนวยการส่วนการสอบสวนคดีอาญาสำนักการสอบสวนและนิติการคุณชนะชุ่มช่วงจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะ และกรรมการท่านสุดท้ายค่ะ ได้แก่กรรมการหมายเลข5กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบผู้แทนจากกระทรวงการคลังผู้อำนวยการส่วนสร้างสรรค์นวัตกรรมและขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังคุณวรุษวิกรมโรจนานันท์จะเป็นผู้ยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับเป็นท่านสุดท้ายค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักสิบเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับมาลุ้นกันนะครับรางวัลที่หนึ่งงวดนี้จะเป็นเลขตัวไหนใครจะโชคดี ใครจะร่ำรวยครับ
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้ง6ท่านได้ลูกบอลครบแล้วต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง6หลักค่ะ รางวัลที่1งวดวันที่16กันยายนพุทธศักราช2568เลขที่ออก 0 7 4 6 4 6 0 7 4 6 4 6 ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลที่1งวดวันที่16 กันยายนพุทธศักราช 2568เลขที่ออก0
646 ครับ 646
7 4 6 4 6โดยที่รางวัลที่1มีรางวัลข้างเคียงจำนวน2รางวัลเลขที่ถูกรางวัลได้แก่หมายเลข0 7 4 6 4 5 0 7 4 6 4 5และ0 7 4 6 4 7 0 7 4 6 4 7
ยินดีกับทุกท่านนะครับ
สำหรับ ผลรางวัลของสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลข3หลักซึ่งมาจากผลรางวัลที่1 และรางวัลเลขท้าย 2ตัวของสลากกินแบ่งรัฐบาล6หลักงวด
พบกับคลิปต่อไปนะครับ